โรคนิ่วเกิดจากการตกตะกอนของของเสียที่อยู่ในน้ำปัสสาวะกลายเป็นผลึกของแข็งที่เรียกกันว่านิ่ว สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน โรคนิ่วมีผลกระทบต่อการขับถ่ายปัสสาวะ จึงต้องเรียนรู้และเข้าใจสาเหตุและการป้องกันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี คนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่ว หนึ่ง คนที่ดื่มน้ำน้อย สอง คนที่เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรือไตติดเชื้อ สาม คนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคนิ่ว สี่ คนที่ทานอาหารที่มีโซเดียมสูง อาหารที่มีออกซาเลตสูง อาหารที่มีพิวรีนสูง หรือกรดยูริกสูง ห้า คนที่ทานยาขับปัสสาวะ อาการเบื้องต้นทั่วไปของโรคนิ่ว หนึ่ง ปวดบริเวณบั้นเอว สอง ปวดท้องน้อย อาจร้าวไปที่ขาหนีบ หรืออัณฑะ สาม ปัสสาวะมีเลือดปน สี่ ปัสสาวะขุ่นมีตะกอน หรือมีเม็ดคล้ายเม็ดทรายปน สี่ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่สุด ห้า ปัสสาวะแล้วเจ็บ เจ็ด คลื่นไส้อาเจียน มีไข้ ข้อแนะนำเพื่อป้องกันและบำบัดรักษาโรคนิ่ว หนึ่ง ดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณวันละ สองถึงสาม ลิตร เพื่อช่วยเจือจางความเข้มข้นของน้ำปัสสาวะ ซึ่งเป็นการป้องกันการเกิดนิ่ว สอง ทานอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอเพื่อป้องกันการเกิดนิ่ว สาม ทานอาหารบางชนิดเพียงเล็กน้อยพอประมาณ เพราะอาหารบางชนิดทำให้เกิดนิ่วได้ง่าย ได้แก่อาหารที่มีออกซาเลตสูง ซึ่งพบในผักโขม ขึ้นฉ่าย ปวยเล้ง บีรูท ใบชะพลู ชา กาแฟ สตรอเบอรี่ องุ่น ถั่วลิสง แอลมอนด์ ช็อกโกแลต อาหารที่มีพวกพิวรีนสูง หรือกรดยูริกสูง พบในเครื่องในสัตว์ เนื้อแดง กุ้ง หอย หน่อไม้ ถั่วแดง ถั่วดำ สี่ หลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริมที่มีวิตามินซี เพราะจะช่วยในการแตกตัวของกรดออกซาเลต ห้า หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีโปรตีนสูงปริมาณมากที่มีอยู่ในเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อเป็ด เนื้อปลา ไข่ โดยเฉพาะเครื่องในสัตว์ที่มีผลให้แคลเซียมถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้น และมีผลให้การดูดซึมแคลเซียมลดน้อยลง หก ทานโซเดียมให้น้อยลง เพื่อลดการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งมีโอกาสทำให้เกิดนิ่วได้ง่ายขึ้น เจ็ด ไม่ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป แปด หลีกเลี่ยงการทานน้ำตาล เก้า ทานผักผลไม้ให้เพียงพอ สิบ หากปวดปัสสาวะให้เข้าห้องน้ำทันที อย่ากลั้นไว้ Health good feel good.